สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำ และงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า แปด รายการ สินค้าชิ้นแรก สร้อยข้อมือเพชรครึ่งวงงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดสี่เก้า กรัม ประดับเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าสาม กะรัต สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดสาม เซน ช่วงเพชร หกจุดห้า เซน สร้อยยาว สิบห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งาน setting แบบนี้เป็นงานใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่มีตกเทรนด์ เพชรที่ประดับเม็ดละ สี่ตังกว่า เพชรขาวเล่นไฟดีค่ะ การสะสมของมีค่าเป็นวิธีการออมเงินที่เราได้ความสวยงามด้วยค่ะ จี้อุบะทับซวงทับทิมพม่าดิบ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดแปดเก้า กรัม ประดับทับทิมพม่า สีชมพูอมแดงพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้ขนาด สี่ มิล ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ใช้ทับทิมหลังเบี้ยมาประดับ มีความพิเศษตรงเป็นพลอยดิบค่ะ พลอยดิบเป็นพลอยที่นิยมของนักเล่นพลอย เนื่องจากขุดขึ้นมาและนำมาเจียระไนเลย การเห็นเส้นของพลอยเป็นเรื่องธรรมดา แต่งานชิ้นนี้มีความพิเศษตรง เนื้อพลอยใสสวยงามค่ะ และขั้วจี้ก็ใหญ่สามารถใส่กับโชเกอร์ได้เลยค่ะ จี้หยกพม่าเกาะทองรูปพระสังกัจจายน์ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขั้วฝังเพชรทอง สิบแปด เค งานมือหนึ่ง หยกเกาะทองน้ำหนัก ยี่สิบสองจุดเก้าสี่ กรัม ขั้วเพชร สองจุดหนึ่งสอง กรัม น้ำหนักชั่งรวม ยี่สิบห้าจุดศูนย์หก กรัม ประดับเพชรที่ขั้ว สี่ตังสองเม็ด รวม แปด ตัง หยกพม่าสีเขียวอ่อน เป็นหยกธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆ พร้อมใบเซอร์ ขั้วจี้ฝังเพชรขนาดกว้าง หกจุดห้า มิล ชิ้นงานขนาดกว้าง สี่จุดแปด คูณ เจ็ด เซน ราคา หนึ่งห มื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมือหนึ่งคุณภาพค่ะ สำหรับผู้ที่หาเครื่องบูชาหยกหน้าใหญ่ๆไว้แก้เคล็ด งานชิ้นนี้ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ ขนาดจี้เทียบกับเหรียญสิบบาทแล้วเหรียญสิบเล็กไปเลยค่ะ แหวนดอกพิกุลบ่าข้างเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สี่ตัง เจ็ดเม็ด และ สองตัง หกเม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ดอกพิกุลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แหวนดอกพิกุลเป็นอีกงานที่ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมที่ใช้ใส่นิ้วประดับเก๋ๆ setting ดูสวยหวานเรียบร้อย ใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แหวน Pink Sapphire ล้อมเพชร เรือนทอง สิบ เค หรือทอง สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนัก สี่ กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแทปเปอร์รวม ศูนย์จุดสามสอง กะรัต Pink Sapphire ดิบมาดากัสการ์ หนึ่ง กะรัต พร้อมใบ cer หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท Pink Sapphire เป็นพลอยที่หายากค่ะ งานชิ้นนี้ Pink Sapphire สวยเนื้อใสและเล่นไฟดี เป็นพลอยดิบที่เจียระไนทรงรูปไข่ ประดับด้วยเพชรกลมร่วมกับเพชรแทปเปอร์ พลอยสีสวยหวานร่วมกับ setting ที่ทันสมัยเป็นงานหลุดจำนำต่างประเทศค่ะ ต่างหูเพชร ซี ซี งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร สี่สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าสาม กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง หนึ่ง เซน ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมในยุคนี้ค่ะ สำหรับสายเพชรที่แต่งกายโมเดิร์น ชิ้นงานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป ก้านเสียบอยู่ด้านบนนะคะ เพชรที่ประดับน้ำ เก้าห้าถึงเก้าหก ค่ะ โชเกอร์ทอง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบหกจุดสองเก้า กรัม หน้ากว้าง ศูนย์จุดสี่ เซน ความยาว สาม ช่วง สามารถเกี่ยวได้ สาม ระดับ ช่วงแรก สิบห้า นิ้ว ช่วงที่สอง สิบหกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ช่วงที่สาม สิบแปด นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอก้ามปู ราคา สา หมื่นแปดพัน บาท การใช้งานโชคเกอร์จะทำให้ผู้แต่งกายดูหรูยิ่งขึ้นค่ะ เพราะโชคเกอร์จะดึงรั้งตัวจี้ให้อยู่ในระดับสายตา มองเห็นได้ชัดเจน และโชคเกอร์เส้นนี้หน้ากว้างถึง สี่ มิล เมื่อใส่แล้วก็จะเห็นความสวยงามลวดลายของโชคเกอร์ได้ชัดเจนเช่นกันค่ะ ชิ้นนี้ทองหนักมากกว่า หนึ่ง บาทค่ะ แหวนเพชรกระจุกงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดเก้าเก้า กรัม ประดับเพชร สี่ ขนาด ยี่สิบ เม็ด สิบแปด ตัง ยี่สิบสี่ เม็ด ยี่สิบสาม ตัง สิบ เม็ด สิบเก้า ตัง และ สอง เม็ด สิบเอ็ด ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนทรงรูปไข่ขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานมือหนึ่งที่เพชรขาวมากค่ะ เทคนิคการกระจุกเพชรทำให้เพชรแต่ละเม็ดส่องประกายรวมกันเจิดจรัสยิ่งขึ้น หน้างานดูเพชรเต็มๆมีราคาและเสริมบ่าข้างเพิ่มความหรูหรายิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ